เทพเจ้าอ่ะ skin อย่างตึง ยิงทียานแตกทั้งลำอะครับ แรงแค่ไหนถามใจจะดู เจอทรอนซะด้วย yorn ปะทะทรอน เปิดด้วย yorn เราต้องส่งฮอนคูทักทายฝั่งนู้น ลุงเคยเล่น yorn จนฝั่งนู้นร้องโปรด้วยแหละ สมัยก่อน yorn มัน Feel the Sun มันยิง buff ฟ้าได้ไง แล้วลุงก็ลัด buff ฟ้าคิกแนกจนมันเครียดเลย เอ้ยเป็นไง เจ็บปะดิ เจ็บปะดิโดนลิด yorn เข้าไปหนึ่งข้อตึงๆ เอาหรือเปล่าเราอะเข้มใช่ไหมเราได้ข่าวว่าใส่แว่นแล้วตึง ใส่แว่นแล้วตึงใช่ไหมเราอะใส่แว่นแล้วตึงต้องโดนคุมจังหวะนี้ต้องโดนคุมประพฤติใส่แว่นแล้วเปรี้ยวเราใส่แว่นแล้วเปรี้ยว เปรี้ยวใช่ไหมเราอะ <laughs> เขาเรียกว่าคุมเกมเปรี้ยวใช่ไหมอุ้ยเดี๋ยวเพื่อนมันมาเพื่อนมันมาเพื่อนมันมาโอ้ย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 เดี๋ยวขอโทษขอโทษ <laughs> เกือบตายเพื่อนเยอะเราอะเพื่อนเยอะไม่เป็นไรต่อให้ก่อนหนึ่งหนึ่งไม่กลัวกลัวมาเยอะเฮ้ยไอตูเลนมันหวังจะลัดมีหน้า โอ้โหกำลังชาร์จยิงให้ก็ได้ เวเลสตายอีกแล้วเวเลสเราเจอน้องหมีใน rank Supreme 105 ดาวหรือเปล่าถึงเวลาที่ลุงต้องกลับบ้านแล้วผมว่า น้องหมีเอาอีกแล้วเหรอน้องหมีใน rank Supreme 105 ดาวแน่เลยใช่ไม่ตลกแล้ว safe safe อะไรอย่างงี้ safe safe ไอ้น้องหมีมันคึกคักนะมันดูมันเข้มๆนะน้องหมีกินกาแฟมาเยอะเอ้ยเยอะอยู่กันเยอะอยู่กันเยอะอยู่กันเยอะไม่ได้เลยหวังจะเก็บเทพบอกเลยว่ายากหน่อย4 นาทีแล้ววัยรุ่นตรงกลางลุงไม่ได้ไปช่วยนะลุงหลอยป้อมมันอยู่เอาว่าเกือบได้ป้อม เอ้ยสวยเวเลสในที่สุดเราก็เอาคืนได้เนี่ยเด็กแว่นห้าวห้าวอะไรกบเอาเปล่าเราอะ2-1ก็ได้นะเปรี้ยวกับ yorn อย่าเปรี้ยวกับ yorn ให้มากคนจริงเขายิงป้อมกัน ป้อมแตกอะครับไม่ต้องรอ creep เข้าป้อมเพราะเราคือเทพยังไงล่ะเดี๋ยวลุงจะสลับเลนแล้วเวเลสหมีมันจะโหดสักแค่ไหนกันหมีอยู่ไหนนะเอ้ยน้องหมีเปรี้ยวใช่ไหมเราเปรี้ยวได้ข่าวว่าเปรี้ยวเอาเปล่า ขอยิงทีนึงเอาหรือเปล่าน้องหมีเอาหรือเปล่า เฮ้ยมันสวนด้วยนะมันไม่หนีด้วย เรียบร้อยโดนเทพตบ โอ้ย โดนเทพตบไปอีกหนึ่งลาย สวยอย่ามาห้าวกับเทพเฮ้ยเอาแล้วศึกตัดสินเวเลสปะทะหมีเฮ้ยเวเลสโดนหมีตบอีกมันแปลกๆแล้วใช่ไหมมันแปลกๆแล้วลุงก็ว่ามันแปลกๆแล้วใช่ไหมกบจะตายแล้วกบโดนเทพสกิดจะตายแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยน้องหมีอยากกลับบอก เอ้ยอยากกลับบอกก็ไม่บอกทำทรงห้าวโอ้ย ยังไงกบเอาเปล่าเราอะ อ้าวห้าวกับเทพไงห้าวกับเทพไงคนมันแบบไม่เคยจำอ่ะนะเห็นเทพแล้วมันรู้สึกอยากจะตึงไงเฮ้ยหมีมาหมีสะบัดบ๊อบสะบัดบ๊อบเตรียมสะบัดบ๊อบไว้ อยู่ข้างๆอีน้องหมีนี่แหละเอาเปรี้ยวแล้วน้องหมีเปรี้ยวแล้วเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวอีกแล้วเปรี้ยวอีกแล้วไม่ได้เลยนะหมีนะ <laughs> ต้องเจอเทพฟิกอัดเทพฟิกอัดเอากบ อยากนอนบอกก็ไม่บอก อยากนอนบอกก็ไม่บอก เป็นไงเทพมาละเทพยืนหนึ่งตูเลนมันก็เป็นเทพนะแต่เป็นเทพตัวปลอม ยังไงห้าวห้าวถ้ามีหน้าเกี่ยวโดนลุงสวนอยู่แต่ลุงไม่มี flicker นะจังหวะนี้เมื่อกี้ใช้ flicker ไล่ตบน้องหมีไปเฮ้ยเวเลสนี่แหละศักดิ์ศรีลูกผู้ชายมาละโอกาสแก้มือของเองมาถึงแล้วเวเลสสวยเอาหนีหนีเจอเทพเป็นต้องหนีนะน้องหมีทำอะไรน้องหมีใช่ไหมเปรี้ยวใช่ไหมน้องหมีเราอะอย่ามาห้าวกับยอน โอ้ยเฮ้ยโอ้ เทพโดน shutdown ไอ้น้องหมีมันกระโดด flicker มันทำทรงเซียนเฮ้ยสะบัดบ๊อบนั่นแหละเกี่ยวหมีเลย อะไรห้าวอีกแล้วหมีเห็นน้องหมีต้อง flicker อัดนะจบแล้วหรือเปล่ามันจบแล้วหรือเปล่า อ้าวเปรี้ยวกับเทพเปรี้ยวกับเทพเปรี้ยวกับเทพ เปรี้ยวกับเทพเดี๋ยวเอาคนก่อนเปรี้ยวกับเทพ เปรี้ยวกับเทพเปรี้ยวกับเทพคอสคิวหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น หมีโอ้โหตายเลยที่ตาสีดำใช่หรือเปล่าอะไรตาสีดำวะเขารู้จักลุงเหรอขอโทษนะครับ น้องหมีเฮ้ยน้องหมีลอยหลังเอาว่าเวเลสโดนล้วงแล้วจังหวะนี้เดี๋ยวยอนล้วงน้องหมีให้ เอาเปรี้ยวอีกแล้วเปรี้ยวอีกแล้ว เปรี้ยวเปรี้ยวทำทรงเปรี้ยวเฮ้ยชิบหายเลยเราสองคนว่ะน้องไม้เราดักตรงนี้ไหมล่ะ ห้าวไงห้าวไงห้าวไง เปรี้ยวไงเปรี้ยวเปรี้ยวโดนเทพกดไปเทพโคตรเอาเลยเกมนี้ <laughs> เวเลสเปิด dark หน่อยดิเวเลสเร็ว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 มันมาละเฮ้ยทุกคนรีบมาเร็วรวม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 เอาให้เร็วที่สุด มาละเทพมาดิเจอเทพหน่อยเป็นไงมหาเทพยอนสังหาร ตายโอ้โหโคตรแรงเลยยอนเอาไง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 เราอะต้องเอาให้สุดเดี๋ยวพวกเรา เอ้ยไม่ได้วะ ตบมือสิครับรออะไร หัวใจต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยเทพต้องการหัวใจเล่นยอนยังไงให้เท่เนี่ยเล่นอย่างนี้แหละครับอะไรก็เอาเทพไม่ลงบอกเลย damage 180,000